เรื่องลับเบื้องหลังอนุทิน เส้นทางการเมืองที่ไม่ธรรมดา ชื่อของอนุทิน ชาญวีรกูล กลายเป็นที่กล่าวถึงไปทั่วประเทศทันที หลังจากได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของไทย เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เบื้องหลังเส้นทางที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของการเมืองไทยนั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ และไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยค่ะ เพราะตลอดชีวิตการเมืองของเขาเต็มไปด้วยรอยแผล การหายไปจากเวที และการกลับมาอย่างพลิกผัน จนวันนี้เขากลายเป็นตัวละครสำคัญที่ทั้งสังคมไม่อาจละสายตาได้ หากย้อนไปในอดีต อนุทินก้าวเข้าสู่สนามการเมือง ในฐานะทายาทนักการเมืองชื่อดัง ต้นทุนจากครอบครัวถือเป็นใบเบิกทางที่หลายคนอาจมองว่าได้เปรียบ แต่ความจริงคือการถูกจับจ้องและถูกคาดหวังสูงตั้งแต่เริ่มต้น ก็เป็นภาระที่กดดันอย่างมหาศาลค่ะ เขาเคยร่วมงานกับพรรคไทยรักไทย และมีชื่อในแวดวงการเมืองอย่างจริงจัง แต่เมื่อพรรคถูกยุบ เขาก็ต้องเผชิญกับจุดตกต่ำที่ทำให้หายไปจากหน้าสื่อไปพักใหญ่ นั่นคือจังหวะที่หลายคนคิดว่า เส้นทางการเมืองของเขาคงจบลงแล้ว แต่เรื่องลับที่น้อยคนจะพูดถึง คือในช่วงที่ห่างหายจากการเมืองนั้น อนุทินไม่ได้หยุดนิ่ง เขาใช้เวลาสั่งสมประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจ โดยเฉพาะในเครือซิโนไทยที่เป็นเสาหลักของครอบครัว การได้เรียนรู้จากธุรกิจขนาดใหญ่ และโครงการโครงสร้างพื้นฐานระดับประเทศ ทำให้เขามีทักษะการจัดการ และสายสัมพันธ์กว้างขวางมากขึ้น และนี่เองคือฐานพลังที่ทำให้เขากลับเข้าสู่เวทีการเมืองได้อย่างแข็งแรงกว่าเดิมค่ะ การกลับมาของเขาในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ถือเป็นการพลิกเกมการเมืองครั้งใหญ่ จากพรรคที่หลายคนไม่คิดว่าจะไปไกล กลับสามารถขยายอิทธิพล จนกลายเป็นหนึ่งในพรรคที่กำหนดทิศทางการเมืองไทยได้อย่างชัดเจน เบื้องหลังความสำเร็จนี้มีทั้งการวางกลยุทธ์ การคัดเลือกบุคลากรที่มีภาพลักษณ์สดใหม่ และการกล้าที่จะผลักดันนโยบายที่แตกต่าง เช่นเรื่องกัญชาเสรี ที่แม้จะก่อให้เกิดเสียงวิจารณ์และปัญหาตามมา แต่ก็สร้างภาพจำว่า อนุทินคือผู้นำที่กล้าเสี่ยง และไม่เดินตามกรอบเดิมค่ะ เส้นทางการเมืองของเขายังเต็มไปด้วยการประนีประนอม และการสร้างเครือข่ายที่ซับซ้อน หลายคนอาจไม่รู้ว่าเบื้องหลังการต่อรองในสภา พรรคภูมิใจไทยของอนุทิน มักจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้รัฐบาลหนึ่งหนึ่งอยู่รอดหรือไม่อยู่รอด การเลือกที่จะไม่ผูกมัดกับขั้วใดขั้วหนึ่งอย่างถาวร กลายเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เขามีอำนาจต่อรองสูง และเมื่อเวลาสุกงอม เส้นทางนี้ก็ส่งผลให้เขามีโอกาสก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จค่ะ อีกหนึ่งเรื่องลับที่หลายคนพูดถึงคือสไตล์การทำงานของอนุทิน เขามีบุคลิกที่ตรงไปตรงมา บางครั้งถึงขั้นพูดแรงจนกลายเป็นดราม่าในสังคมออนไลน์ แต่สิ่งนี้ก็ทำให้เขาแตกต่างจากนักการเมืองทั่วไป ที่มักใช้ถ้อยคำระมัดระวังจนดูห่างเหิน สำหรับอนุทินแล้ว การพูดตรงๆ แม้อาจสร้างศัตรู แต่ก็สร้างความรู้สึกว่า เขาเป็นคนจริงในสายตาของประชาชนกลุ่มหนึ่ง และเมื่อมาถึงจุดที่ต้องพิสูจน์ตนเองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี บุคลิกนี้จะเป็นทั้งข้อได้เปรียบและความท้าทายไปพร้อมๆกันค่ะ นอกจากนี้เรื่องที่ถูกพูดถึงในแวดวงการเมืองอย่างต่อเนื่องก็คือ ความสามารถของเขาในการดึงคนรอบข้างมาทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าหรือหน้าใหม่ หลายคนยอมรับว่าอนุทินมีศิลปะการบริหารทีม เขาไม่ใช่แค่หัวหน้าพรรคแต่เป็นเหมือนผู้จัดการทีมใหญ่ที่รู้ว่าจะต้องส่งใครลงสนามในเวลาไหน เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด เรื่องนี้อาจไม่เคยถูกเล่าในสื่ออย่างเต็มที่ แต่เป็นเบื้องหลังสำคัญที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อมองย้อนกลับมาทั้งหมด เส้นทางของอนุทินคือการเดินทางที่ไม่ธรรมดา เขาเคยล้ม เคยหายไป และเคยถูกมองข้าม แต่กลับสามารถสร้างตัวตนใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมได้ ทุกก้าวที่ผ่านมาคือการเรียนรู้และสะสมพลัง เพื่อก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในวันนี้ และสิ่งที่ทำให้ประชาชนต้องเฝ้าติดตามต่อไปก็คือ เขาจะใช้ประสบการณ์เหล่านี้เพื่อนำพาประเทศไทยไปข้างหน้าอย่างไร เพราะในโลกการเมืองที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ชื่อ อนุทิน ชาญวีรกูล คือผู้ที่จะเขียนบทใหม่ให้กับประวัติศาสตร์การเมืองไทยค่ะ